สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในแกงใต้ค่ะ เป็นแกงคั่วลงใต้ไปทำแกงใต้กันบ้าง วันนี้ก็มาในเมนูที่มีชื่อว่าแกงคั่วไก่ ใส่เป็นสตอแล้วก็ใส่เป็นหน่อไม้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นแกงกะทิค่ะ จะได้สีสันสวยๆเหลืองๆของแกงภาคใต้ วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเครื่องแกงค่ะ สะดวกซื้อก็ซื้อ สะดวกตำก็ตำค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะตำ เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์วิธีการตำไว้ให้ค่ะ และวันนี้ก็ใช้อยู่ที่ สองร้อย กรัม หรือว่า สองขีดค่ะ ต่อไปค่ะก็คือเนื้อไก่ เนื้อไก่ใช้ในส่วนของสะโพกค่ะ ก็จะมีกระดูกติดด้วย ก็หั่นเป็นชิ้นๆ ถ้าอยู่ในส่วนของกระดูกก็ใช้มีดสับๆเอาค่ะ ให้เป็นชิ้นพอคำค่ะ และปริมาณวันนี้ก็มาอยู่ที่ สี่ร้อย กรัม หรือว่า สี่ขีดค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือสตอ วันนี้ใช้สตออยู่ที่ สองฝักค่ะ แล้วก็แกะออกมา จากนั้นก็นำมาแช่น้ำเย็น เพื่อให้เมล็ดสตอมีความสดๆ มีความกรอบ แล้วก็เด้งขึ้นมาค่ะ ใช้น้ำเย็นแช่นะ และวัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือหน่อไม้ หน่อไม้แอดมินจะหั่นเป็นแบบนี้นะ ก็คือจะหั่นเป็นชิ้นแผ่นๆก่อน จากนั้นก็ใช้มีดสับๆตรงปลายค่ะ ให้เป็นรูปแบบนี้ เพราะว่าเคยกินอยู่ค่ะ ร้านอาหารใต้บางร้าน วิธีการหั่นหน่อไม้จะหั่นเป็นแบบนี้เลย ก็เพราะว่าเวลาเราไปกินร้านอาหารข้าวแกงภาคใต้นะคะ สังเกตแกงคั่วเขาก็จะเป็นการหั่นหน่อไม้แบบนี้ แอดมินเลยหั่นมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็มาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วันนี้จะใช้เป็นใบยี่หร่า ใบยี่หร่าก็ทำการหั่นเป็นฝอยๆไว้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีใบยี่หร่าต้องการใช้เป็นผักอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นชะอมหรือว่าใบมะกรูดก็หั่นซอยๆเอาค่ะ แต่วันนี้ใช้เป็นใบยี่หร่าหั่นแล้วก็ล้างสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็มาเริ่มแกงกันเลยค่ะ วันนี้แอดมินใช้กะทิอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้เครื่องแกงเข้ากันกับกะทิค่ะ ส่วนไฟที่ใช้ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางค่ะ และตรงนี้เครื่องแกงแล้วก็กะทิก็เข้ากันเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแอดมินจะใส่เป็นเนื้อไก่ลงไปค่ะ พอใส่เนื้อไก่ลงไปเนี่ยแอดมินจะปรับไฟขึ้นมาอยู่ที่เป็นไฟกลางหรือไฟแรงเลยก็ได้ค่ะ ส่วนแอดมินแล้วปรับเป็นไฟแรงค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เตรียมน้ำหางกะทิไว้ค่ะ ใส่หางกะทิลงไปค่ะ ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นกะทิกล่องแล้วไม่มีหางกะทิค่ะ ให้ใส่เป็นน้ำเปล่าลงไปก็ได้ค่ะ และจากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เมื่อเปิดฝาหม้อขึ้นมาแล้วน้ำแกงเดือดนะ เราจะใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ แต่จะไม่ใส่หน่อไม้ลงไปพร้อมกับสตอนะคะ สตอจะต้องใส่พร้อมๆกันกับใบยี่หร่า และเราก็ตั้งแกงมาเรื่อยๆค่ะ จนน้ำแกงเดือดจัดๆนะคะ เราก็จะทำการปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย ส่วนใครที่ชอบเป็นผงปรุงหรือว่าผงชูรสนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ จากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมค่ะ จากนั้นเราก็จะตั้งแกงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแกงเราจะเดือดจัดๆจนเดือดพล่านนะคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมเป็นใส่สตอลงไป แล้วก็ใส่เป็นใบยี่หร่าค่ะ ภาคใต้ก็จะเรียกว่าใบลา แล้วก็ใส่ลงไปพร้อมๆกัน ทำไมต้องใส่ในตอนท้าย เพราะว่าสตอเราไม่ต้องการให้สตอสุกมากจนเกินไปค่ะ ความหอมของสตอก็จะหมดไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่สตอแล้วก็ต้มไปจนสุกนานๆค่ะ ตรงนี้ก็ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็ใส่ใบยี่หร่าลงไป พอแค่ใบยี่หร่าสลด จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงใต้ คือแกงคั่วไก่ใส่สตอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการทำอาหารค่ะ วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ